สวัสดีคนดูครับ เจอกันกับผมนะครับ SIRLODCHONG ครับ กับเกม อาร์ อี สี่ นะ Separate Ways หรือเปล่า ทางแยกหรือ คนละทางแต่เวลาเดียวกันหรือเปล่า <laughs> โอเค ผมอยากจะบอกว่า เอ่อ อาจจะมีเสียงรถเข้าบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีมานั่งเล่นอยู่สี่แยกไฟแดง อืม หาที่ต่อไฟแล้วก็ต่อเน็ตไม่เจอ ก็เลยมายกคอมตั้งตรงนี้ไปเลย <laughs> โอเค จริงๆก็ไปเล่น ไปเล่นมาแล้วแต่ลืมอัด ก็เลย กลับมาอัดใหม่ <laughs> แต่เล่นยังไม่จบหรอก โอเค เราไปเริ่มกันใหม่เลยแล้วกัน เอ่อ New Game เราจะเล่น Hardcore แล้วกันนะ แล้วก็อีกอย่างก็อย่าลืมฝากคนดูนะครับ ฝากเลยช่วย ช่วยหน่อยนะครับ ช่วยกดถูกใจ กดติดตาม ให้ช่องเลยนะครับ ไป มาถึงก็เริ่มที่ปราสาทเลยเหรอ กับห้องลับใต้ดิน เอ้า แผ่นหลังอย่างนี้ ลูอิสนี่นา จึงมีชีวิตอยู่ โอ้โห ถึงกับเต้นรำเหรอ คิดถึงเหมือนกันนะเนี่ย ลูอิสเนี่ย ชายชาตรี ที่หาจับตัวยาก อืม
Parece que me toca bailar, hermano.
เอ้ย น่าจะเป็นการเต้นรำครั้งสุดท้ายของผมแล้วนะ พรรคพวก เอ้า อ้าว อืม อืม อืม
That's no way to finish a dance.
อืม นั่นไม่ใช่การเต้นรำจบแบบถูกวิธีนะ นี่แอบถอดอยู่ตอนไหนเอด้า
Your favorite, I believe.
คุณเชื่อเหมือนฉันไหมล่ะ
Excellent timing, Ada.
มาได้ ตรงจังหวะเลยนะเอด้า
You know how I feel about being tied up.
รู้ไหมการโดนมัดมืออยู่ในห้องนานๆมันเป็นยังไง
And yes,
แล้วก็ใช่
many thanks.
ขอบคุณ มาก
You see, those annoying monks took everything from me.
อย่างที่เห็น ไอ้พวกนี้มันขโมยของฉันไปหมด เลย
Including the amber?
รวมทั้งเอนเบอร์ด้วยเหรอ
No.
<laughs> ไม
Cleverly hidden just before they grabbed me.
่ ผมเอามันไปซ่อนไว้อย่างดีแล้ว ก่อนที่จะถูกจับ
Well, then lead the way.
งั้นก็พาฉันไปเอาดิ
My pleasure.
เชิญเลยครับ
Here we go. This way.
ทางนี้ครับ
Is it close?
ไกลไหม
Not exactly.
ก็ไม่ เชิง
But it's safe.
แต่มัน ปลอดภัย
No amber, no deal. You know the terms.
ไม่มีแอมเบอร์ไม่มีข้อตกลงนะ
We're good. We're good.
นายรู้เงื่อนไข ดี
What do you want with it anyway?
แน่นอน
I don't know.
เธอจะเอามันไปทำอะไรเหรอ ฉันก็ยังไม่รู้เลย เอาวะ ว่าเหมือนจะคัดจมูกเลย ผมจะตัดคลิปเป็น อี พี นะ แบบจบ chapter ก็ อี พี หนึ่งเลยแล้วกันนะ อืม กว่าจะจบน่าจะนานอยู่แต่มันก็ได้เป็นคลิปสั้น เอาตามนั้นแล้วกันนะคนดู โอ้ยเราลืมเอา green herb เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาถึงเขาแจกปืนกลให้เรามากับปืนพกระเบิดอย่างละลูก ใช่ไหม โอเค ก็ยังดี ยังพอมีเดี๋ยวค่อยจัดแล้วกัน อืม หมาตราโด โอ้คิดถึงเสียงที่คิดถึงเสียงนี้
We've got company. They're looking for us.
เอ อเหมือนมันจะตามหาพวกเราอยู่นะ เราต้อง
Taking the high road. Got it?
หนีไปทางที่สูง
Understood.
เออ อ่ะ จัดก่อนเลย
Up you go, Luis.
Arriba y listo.
จะไปแล้วนะจ๊ะ โอ้โห ไม่มีอะไรที่มันทำมาอะไรนะ ง่ายดาย เออ
Fetch the amber. We'll meet up later.
ไปตามหาแอมเบอร์
No!
เดี๋ยวเราค่อยเจอกัน
Sorry, what kind of a man leaves a lady?
ไม่ สุภาพบุรุษจะไม่ทิ้งสตรี
Then we meet at the church. Let's not make it a funeral, eh?
เฮ้ ย แล้วเจอกันที่โบสถ์ จะตายซะก่อนนะ นี่ อืม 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 เรียบร้อย เฮ้ย ดูแข่งกันอีก ซะเมื่อไหร่แล้ว โอ้ย ไม่เลว แต่ก็ยังไม่ดีพอหรอกนะ เอาวะ จัดเลย เอด้า จัดมัน เอ้ย ปึ๊ก เอ้อหือ จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ ปึ๊ก โอ้ย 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 ไปก่อน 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 หนีก่อน หนีก่อน ใส่ลูก เอ้ย ยิงใคร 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 ไปก่อน ตี ตี ตีถังให้หน่อยได้ไหม ไม่ได้เหรอ โอ้โห เฮ้ย อย่า เอา โดน โดน เอาเซ เล็กน้อย โอเค มันวากทำไมอ่ะ อ่า โอ้ย ตาฉัน เกิดอะไรขึ้นกับตาฉันเนี่ย เออ ใช่ ใจเย็น ไอ้ด้า หาของก่อน
This is all in my head.
เอ้ย ไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนเลยวะ ไปแล้ว โอ้ย อย่าไปวิ่งใกล้มันสิ มาสิ ต้องเอา ผีชีพระเบิด เอาไป โอเค เจอ อ่า เจอจนทีนะ ไอตัวจริง อะไรอ่ะ อ่า ไปเรียบร้อย อันนี้คืออีกตัวใช่ไหม ของไอ้ลูกน้องลาโมนเนี่ย จำได้ว่ามันมีสองตัวแล้ว เอ ไอ
And stay gone.
เอ้ย ไปสักที อีกตัวหนึ่งลีออนจัดการไปแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่งที่ยังไม่จัดการคือเอด้าเป็นคนจัดเหรอ ถือว่าไม่เลว โอเค ลูกปืนยี่สิบ เราจะไม่ลืมของที่เขาให้หานะ หาก่อนแป๊บหนึ่ง จำได้ว่าตอนที่ผมมาเล่นรอบนั้นมันมีตรงนี้ด้วย แต่เล่นไม่จบนะ เล่นไปได้แค่ อี พี นี้แหละ อี พี เดียว แล้วมาดูแล้วมัน อ้าว โอ้โห ลืมอัดคลิป ก็เลยมาเล่นใหม่อีกรอบ อืม อืม หมดแล้วใช่ไหม อ้าว หมดแล้วเหรอ เออ หมดจริงว่ะ นึกว่าจะมีของ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ โอเค ตรงนี้จะหมดแล้ว เราใช้ยาไปมั้ย เอ้ย ยังไม่ได้ใช้ยา เอาว่ะ โอเค จัดของแป๊บนึง ขออนุญาตเคลียร์ของก่อน ไป หมดแล้วใช่ไหม ตรงเนี้ย เราจะได้ไปหาของอื่นต่อ อืม โอเค ไปกัน โอเค ระเบิด สวย หมดแล้วเหรอ ทำไมเหมือนมันน้อยจังวะ หรือว่าผมคิดไปเองวะ ไป หมดก็หมด ลองไปหาลุยที่โบสถ์
Control, come in.
ติดต่อ ลุยซ่อนแอมเบอร์
Luis hid the amber, but I've sent him to retrieve it.
ไว้ ฉันบอกให้ไปเอามาแล้ว
Control, do you copy?
ฮัลโหล ได้ยินไหม ได้ยินแล้ว ว่าต่อ เลย
Go on.
We ran into some unexpected trouble.
เราเจอปัญหานิดหน่อย
And?
และยัง ไง
What will you do about it?
ทำอะไรได้หรือ เปล่า
Luis is already en route to the church.
ลูอิสกำลังไปที่ โบสถ์
I'm tracking him every step of the way.
ฉันก็ แกะรอยเขาตามทุกฝีก้าวเลย
Very well. Then I suggest you hurry.
ดีมาก งั้นเธอก็ควรรีบหน่อยนะ
Copy.
รับทราบ
Just need to confirm my route first.
แค่ต้องการโทร ไปยืนยันเส้นทาง
Heading out to get a visual of the area.
ก่อนออกไปผจญภัย แค่นั้นแหละ ผจญภัย ลิ้นพันกันซะได้ อุ้ย คือ เอดาใส่คอนแทคเลนส์ที่ทันสมัยนิดนึง อะไรอะ ส่องเหมือนลีออนเลยอะ
That's where I need to go.
นั่นแหละทางที่เราต้อง ไปสินะ
Stick to the high ground.
อืม
You have the means.
อยู่ที่สูงเข้าไว้ อุปกรณ์เราพร้อมขนาดนี้ อ๋อ พร้อมสำหรับที่สูงเหรอ นั่น
I wonder what that is.
นั่นมันคือหลุมอะไรน่ะ
That looks dangerous.
โอ้โหดูมันน่ากลัวนะ
Better tread carefully.
โอเค
Don't forget your mission. The Amber.
และอย่าลืม ภารกิจเรา
Nothing else matters.
ต้องการแค่แอมเบอร์ อย่างอื่น ไม่สำคัญ
Wrap this little tour up and bring it to me.
แล้วก็ปิดทัวร์เล็กๆนี่ และนำมันมาให้ฉัน
Understood. But maybe a little sightseeing first.
รับทราบ แต่อาจจะแวะเที่ยวหรือฟาร์มสักแป๊บนะ <laughs> ไป โอเค ได้เวลาออกล่าเอด้า โอ้ย ต้นไม้เขียว จะไปหันไปไหมโอเค อ่ะพอเราเดินมามันถึงไป โอเค จ๊ะเอ๋ มา อืม เอาวะ แล้วนี่เขาจะไปทางไหน หันไหม หันไหม มันต้องหันแหละ อ่า โอเค ไป ไปนะ ไป เรียบร้อย โอเค เหมือนฝั่งนี้จะมี สำหรับคนที่ยังไม่รู้ เอ่อ สำหรับผมนะ ที่ผมมาเล่น ผมผ่านประวัติมาแล้ว ผมมาทางนี้ก่อนเลย อันดับแรก ตอนแรกก็หาทางไปสักพักเลยเลย แต่พอรู้แล้วมันก็โอเคแล้ว เราต้องรีบมาเปิดปืนใหญ่ก่อน เพราะว่า อันนี้ แล้วเราก็จะเจอกับ sniper กับ scope คูณสี่ เอาไอ้หมอนี่ก่อนเลย มันยืนหล่อเกินหน้าเกินตาวะ ไม่ชอบ ไม่ได้ไม่มีเก็บเสียง
Lights out.
โอเค ออกไปพ้นเส้นทาง มันยิงมาแล้ว แล้วเราหารีบทางขึ้นไป
Things are heating up.
โอเค
I'll need to disable the protocols.
พวกมันได้ยินเสียงฉันแล้ว โอจิ๊บ ปึ๊บ นี่ แล้วเราก็รีบวิ่งมาทางนี้ แล้วเราก็จะ เอ้า เจอโจทย์ โอเค ไม่เป็นไร ตัวเดียว โอเค ตัวเดียวไม่เป็นไรหรอก เราก็รีบหันปืนใหญ่ ดูคน ถ้ายังไม่มีคนก็ ยิง ถ้ามันมีคนมาแล้วก็ โอเค มันจะเปลืองประหยัด ทรัพยากรเรามาก โอเค ยังไม่มีใครมา เอ่อ ตรงไหนวะ อ้าว ไม่โดน เดี๋ยว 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 มายัง มาแล้ว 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 ตัวนั้นปล่อยไปก่อน มาแล้ว นี่ เราจะประหยัดลูกปืนเราไปค่อนข้างเยอะ เฮ้ย เอา มาจากไหนเนี่ย ไอหมอนี่ เปลืองยาไหมเนี่ย ไอ้ โอ้โห เราไม่ได้สังเกตขนาดนั้นเหรอ เอา มาอีกแล้ว โอเค ไม่เป็นไร โอ้ย โอเค เร็วเร็วเร็ว เหมือนเขาจะวิ่งมาแล้ว มาทำไม ลองยิงไอ้นี่ได้ไหมวะ เราหันไม่ได้วะ อุ้ย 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 เล่นของแรง อุ้ย เอ้า มันรอดมาจากไหนอีกอะ แล้วว่าเราก็ฆ่าหมดแล้วนี่ โอเค ไอ้พวกนี้นี่ ไอ้พวกนี้นี่ คราฟก่อน ไอ้พวกนี้นี่ ใส่ลูก ตายไหม โอเค เจอ reloading เราก็ก็ไม่เห็นเขามา หรือว่ามันมีทางอื่นขึ้นมาวะ มันก็ไม่น่ามีนี่หว่า เออ สองคนเลยนะ มันรอด มัน มันพ้นสายตาเราไปได้ไงวะ อ๋อ แล้วผมลืมบอกคนดู นี่ เพราะว่า อ้าว เดี๋ยว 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 โจทย์มาพอดี เอ้า เอ้ย มาจากไหน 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 โอเค จบ เอามา โอเค มา เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเรา เราเห็นปืนใหญ่ตรงนี้ไหม เรายิงไปเลย เออ มันจะเป็นไม่เป็นภัยต่อเราที่หลังเว้ย มาดู ตรงไหนที่เป็นปืนใหญ่อะ จัดไปเลย มันต้อง ไงเราต้องผ่านอยู่แล้วไง เออ ทำลายไปก่อน เราเขาเรียกตัดไฟตั้งแต่ต้นลม อืม เก็บของก่อน มันมีมาอีกแหละ มอนนะมีมา เพราะว่าพวกพวกเนี้ยมาแล้ว โอเค เรามาล่อเขาก่อน มากันสิ มากัน มากันยัง ไม่อยากเปิดลูกเยอะ ไม่ใช่อะไรอะ ใช้ปืนใหญ่ยิงดีกว่า ไม่มาเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวทางนี้มันก็ขึ้นได้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ มันขึ้นคนละเส้นกัน ทางนี้ก็ไปได้ นี่ไง อยู่นี่ เรียบร้อย โอ้ย ทำไมเหมือนมันเห็นของยากกว่าเดิมวะ หรือผมคิดไปเองวะ เปิดเอาของ อืม น่าจะหมด โอ๊ย เอา มาตราโปร อืม อืม อุ๊ย มีสองตัวละ มีสองตัวก็ออก แพ็คคู่ นี่ หมดยัง ใกล้แล้วแหละ นี่ก็น่าจะใกล้เดทแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห มีดเรา ปึ๊ก อืม อืม มีดเราจะพังแล้วว่ะ
Move.
ไวจังวะ เอา เจเลสเฮิร์บ สวย ของตัวนี้น่าจะ เฮ้ย เดี๋ยว ตัง ใช่ปะ อ้าว ไม่ใช่ เหมือนมันดูยากขึ้นว่ะ แล้วผมคิดไปเองไม่รู้ แล้วว่าตอนนี้ไปก่อน นี่เราจะไม่ขึ้นไปแล้ว เพราะเราไปมาแล้ว นี่เมื่อกี้เห็นสมบัติ มานี่ อืม สวยงามครับ แต่ลูกเราน้อยมากเลยอะ ลูกสไน โอ้ ตกใจ ตรงนี้น่าจะหมดแล้ว ใช่ปะ มีอีกไหม ไม่มี โอเค เช็คดูที โอเค ไม่มี ไม่มีก็ไป เก็บแฟตหนึ่งอัน เออเดี๋ยวผมว่าจำได้ว่าตรงนี้มันมีสมบัติอ่า ลูบี้ ไป ชืบ ตรงนี้แหละใช่ปะเอาไม่ใช่ เก็บของ โอเค คิดถึงหน้าพ่อค้าเลยแต่กว่าจะเจออีกสักพักแหละผมว่า ปึ๊บ นี่ไงตรงเนี้ยที่ผมบอกใช่ไหมมันงั้นเราจะมีมันจะมีปืนใหญ่ยิงเราเว้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยไปแล้วเอด้าชิบหายแล้ว <laughs> ไปพ้นหลบไปพ้นขึ้นไปก่อนมา ไอ้พวกนี้โอ้ยผ่านไปหน่อยเดียว เอาเดี๋ยวแล้วยิงไม่โดนโอ้โหโอ้ยโอ้ยเกือบโดนยิงใคร ยิงใคร ดักเหรอดักเหรอ เอาไม่โดนได้ไงวะ อืมเนี่ยของจริง โดนแน่ ธรรมดาใจไม่ professional ชื่อ ไปแล้วนะครับโอ้โหโคตรเท่พอมีปืนนี้แม่งเหมือนอำนวยความสะดวกนะ เก็บของแป๊บเร็ว อ่าได้มีดมาใหม่พอมีดอันนี้เราก็จะ สิ้นชีพแล้ววะโอ้โหยามีแค่นี้เหรอ โอเค หมดยังหมดยังของหมดยัง หมดแล้วว่ะตายแล้วเลือดเราเหลือน้อยมาก เอานี่มาให้เราอีกแล้วโอเค
Almost out of here.
โอ้ยไปทางนู้นละใกล้ถึงโบสถ์ละ ทางออกไปโบสถ์อ๋อไม่ใช่ โอ้โหตายยากตายเย็นไว้คนคนนี้ โอเคครับ อี พี หนึ่งเราจบเรียบร้อยแล้วครับ จัดจบเลยแล้วกันไม่รู้กี่นาที <laughs> แต่ผมว่าจะ ทำเป็น อี พี อี พี ไปง่ายกว่า โอเคครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครกดขอให้ร่ำให้รวยครับผม
Alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this.